เจ้าแม่กล่องสุ่มของน้องนาราเคปกระเทยค่ะ
อันนี้สั่งเล่นๆเหรอ
เล่นเล่นแม่10กล่องเล่นเล่นขำๆใจจอย feel โอ้โห หม้อหุงข้าวน้องสาว
หรือว่าในหม้อหุงข้าวมันอาจจะมีทองหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาใส่ทองมาหรือเปล่าดูดีๆเด้อ
เวอร์โอ้โห
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมากับนี่เลยกล่องสุ่มเยอะแยะมากมายอีกแล้วกับดิฉันอายตาค่ะเจ้าแม่กล่องสุ่มกาที่จะหัวจะปวดมันนะมันหนกกระหลกไขว้ที่จะตั้งชื่อตัวเองว่าเจ้าแม่กล่องสุ่มเรียกว่าเจ้าแม่กล่องสุ่มบงแล้วกันแต่ที่ผ่านมาก็มีเปิดบงบ้างดีบ้างแต่วันนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มของน้องนาราเคปกระเทยค่ะ ไม่รู้เขาไปขายกล่องสุ่มไปขายอะไรตอนไหนตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็มาเห็นก็เลยเฮ้ยเอาหน่อยแกล้งๆเล่นๆขำๆนารามา10กล่องพี่สาวจ่ายเองอะไรเองลองดูนะคะว่ากล่องสุ่มนี้คือไอตาไม่รู้เลยว่าเป็นหมวดอะไรไม่รู้จะเป็นของใช้บิวตี้ของกินอะไรแก้วแหวนเงินทองไม่มีทางรู้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า10กล่องนี้จะมีอะไรกันบ้าง
อันนี้สั่งเล่นๆเหรอ
เล่นๆเล่นๆแม่10กล่องเล่นๆขำๆใจจอย feel กล่องแรกนะคะเรามาเปิดกันเลยนะคะคือไอตาสั่งไปทั้งหมด10กล่องคือไอตาได้มา5กล่องใหญ่ก็คือ1กล่องใหญ่ก็คือ2กล่องสุ่มนั่นเองโอ้โห พี่มุกไหลเลยโอ้โห หม้อหุงข้าวน้องสาวแต่ก็ว่าไปมันก็เลิศนะแต่จริงๆบ้านเรามีหม้อหุงข้าวอยู่แล้วแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าชิ้นแรกที่หยิบออกมาจากกล่องสุ่มอ่ะจะเป็นหม้อหุงข้าว ตามด้วยโดโซะข้าวหอมญี่ปุ่นนะคะรส corn cheese แต่โดโซะเนี่ยอร่อยนะไม่ได้กินมาหลายปีมากแล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆชอบกินโดโซะมากแกะกินซะหน่อยชอบมากเลยอะ อร่อย เลิศ โอวัลติน
อันนี้กล่องสุ่มนาราหรือว่ากล่องสุ่มกักตัว
กล่องสุ่มกับตุกกักตัวค่ะกินอิ่ม นี่คือขนมปังกรอบโคโคนัทอุ้ยน่ากินว่ะได้มา4อันเลยนะเหมือนกัน4อันเลยนะชิมหน่อยดีกว่าแต่จริงๆแอบไปดูในเพจนาราก็เราก็จะเห็นแล้วว่าลูกค้าท่านอื่นเขาได้อะไรก็ส่วนมากเป็นพวกขนมบ้างของใช้บ้างอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบทั่วๆไปเนาะเหมือนเป็นแบบขนมปังกรอบแล้วก็มีไส้ครีมข้างใน ก็อร่อยดีนะแต่ เฮ้ยปีโป้ เลิศๆชอบปีโป้ เฮ้ย ทุเรียนโรงงให้มา4อัน ทุเรียนโรมันเป็นยังไงวะดิฉันเป็นคนชอบกินทุเรียนนะแต่ไม่เคยกินทุเรียนโร กินมาแล้วอะกินมาแล้วว่าเป็นเหลืองๆแต่นี่เป็นคนชอบกินขนมแบบโอโจ้มากเลยนะ อุ้ยอร่อยอ่ะเหมือนโอโจ้เลยแต่เป็นรสทุเรียนข้างในก็เป็นหวานๆแล้วก็มีกลิ่นทุเรียน อุ้ยนี่จอยกล่องนี้มากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
กินมาถึงนี่เลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวต้องกินให้หมดนะถ้าเก็บแบบเปิดถุงโดนแน่โดนแน่
โดนผัวด่าแน่นอนค่ะคอนเฟกมาอ่ะอันนี้ได้กินจริงเพราะว่าคุณแฟนกินมื้อเช้านะคะกินยี่ห้อนี้เลยเป๊ะเลยนี่มีได้คุกกี้ใบเตยน่าจะคล้ายๆกับคุกกี้มะพร้าวเมื่อกี้ไหมน่าจะคล้ายๆกันเนาะแล้วก็ได้มาแบบอย่างละสีแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแครกเกอร์หนึ่งกล่องคือได้เท่านี้นะก็จะส่วนมากเป็นขนมหมดเลยแล้วก็เป็นหม้อหุงข้าวกล่องนี้แต่ว่าก็เฉยๆนะไม่รู้มูลค่ามันเกินหรือเปล่าแต่ว่าขนมที่ให้มามันดูเป็นขนมแบบบ้านๆมากๆแต่ถ้าถามว่า joy ไหมก็ joy เราเป็นคนชอบกินขนมบ้านๆแต่คิดว่ามูลค่ามันอาจจะแบบไม่ได้เกินพันมั้งเอาเป็นว่ากล่องแรกใครว่าคุ้มไม่คุ้มคอมเมนต์หน่อยอันนี้คือไม่แน่ใจเลยว่ามูลค่ามันอะไรเท่าไหร่
หรือว่าในหม้อหุงข้าวมันอาจจะมีทองหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาใส่ทองมาหรือเปล่าดูดีๆเด้อ
เวอร์เกินไป
เดี๋ยวเธอก็ขายหม้อหุงข้าวแถมทองให้คนอื่นไป
เฮ้ยแกดูหน่อยโอ้โห มีหม้อหุงข้าว แล้วก็มีทัพพี กล่องที่2นะคะมาดูกันว่าจะเหมือนหรือต่างกันไหมซื้อมา10กล่องจะเสียตังค์ฟรีปะเนี่ยเยนาลาโอ้ย ฮะ มันคุ้นๆอยู่นะ น้องคนนี้เราก็มีแล้วนะทุเรียนโรเราก็มีแล้วนะอันนี้มันก็มีแล้วนะเฮ้ยหนูไม่ให้ความแตกต่างกับพี่บ้างหรอ กูดี้ปีโป้ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้โอวัลตินค่ะเราได้เนสกาแฟค่ะ เนสกาแฟ 3 in 1 ต่อมา ไมดี้ฉันชอบไมดี้มากเฮ้ยคือตาเป็นคนที่ joy ขนมแบบบ้านๆมากเพราะว่าตอนเด็กๆไม่มีสิทธิ์ได้กินเนี่ยเราไมดี้นะแต่ละชิ้นมันจะสีไม่เหมือนกันชอบมากสมัยก่อนนะฉันใฝ่ฝันกันได้กินไมดี้มากมัชเมลโล่ แค่นี้ก็ happy แล้วอะคิดดูอะ <laughs> เซี่ยงไฮ้แต่ฉันชอบรสช็อกโกแลตมากกว่าอันนี้ได้มาแล้วได้แล้วโดโซนี่ก็ชอบนะแต่ได้2ห่อแล้วกินไม่ไหว เอ้าได้เซี่ยงไฮ้ช็อกโกแลตมาค่ะ เหมือนนางรู้ว่าชอบ
แต่ชอบอะขออย่างอื่นบ้างได้ปะมีแต่ขนมนึกว่าซื้อกล่องสุ่มขนม
เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นชื่อหมวดกล่องสุ่มขนมวะเราอาจจะซื้อมาโดยที่จริงๆเขาคือกล่องสุ่มขนมแต่เราไม่รู้เองหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหมวดอะไรนะแล้วก็ซื้อไม่ได้รู้ไม่ได้ดู4ดู8นี่ก็ได้มาแล้วนะคะและ เตารีดกล่องสุ่มหมวดอะไรเอ่ยได้เตารีดของออโต้ อ่ะได้มา1อันค่ะ งงปะแล้วก็ขนมนะคะขนมเนี่ยจะคล้ายๆเดิมแบบเดิมๆแหละเซี่ยงไฮ้สีชมพูอีกแล้วหมดแล้วค่ะกล่องที่2รู้สึกว่ากล่องแรกเลิศกว่าเพราะว่าหม้อหุงข้าวมันแบบมันเป็นของชิ้นใหญ่กว่ามันก็เลยรู้สึกว่าอู้แต่เตารีดมันก็ เย้ กล่องที่3นะคะมาดูว่ามันจะ ยังไงอ่ะ หม้อหุงข้าวอีกแล้ว น้องสาวพี่สาวได้หม้อหุงข้าว2อันแล้วถ้าแบบว่ารุ่นต่างกันนะยังพอเข้าใจแต่รุ่นเดียวกัน เดะนะคะแล้วก็มาพร้อมกับขนมที่ คุ้นหูคุ้นตาเซี่ยงไฮ้โอโจ้รสทุเรียนอ่ะเราก็เรียกโอโจ้ทั้งที่มันไม่ใช่ยี่ห้อโอโจ้อ่ะได้โคโค่ครันช์อันนี้คือจะได้เยอะมากเนี่ยได้เยอะมากเอาไปไหนเอาไปทำอะไรเอาไปให้ใครได้เยอะมากกล่องที่3ก็ร้องไห้แล้วล่ะ
ก็บอกอร่อยไม่ใช่เหรอ
อร่อยแต่มันได้เยอะเกินโทษตัวอีกแล้ว คุกกี้ใบเตยอีกแล้ว ได้เยอะมากเลย อ่ะปีโป้เต็มช่องฟิตแล้วน้ำตาจะไหลแล้ว น้องสาวทำไมทำกับพี่แบบนี้
น้ำตาข้าเบา เขารักเต็งนะ ได้ยินไหมจ๊ะ
น้ำตาจะไหลแล้ว ไหนเปิดดูหม้อข้าวดิ
อ่ะนะคิดว่ามีทอง
ไหนเปิดดูดิเผื่อมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไร หรือเราต้องเปิดดูในหม้อวะมันจะไปมีอะไรขนาดนั้นน่ะมีซ่อนเยอะซ่อนแยะปะ <gasps> เฮ้ยทุกคน มีที่ตัก กล่องที่4นะคะมาดูว่ายังไงสาว <gasps> เธอคล้ายกันมาก กระติกน้ำของคาชิวะกระติกน้ำคือแบบคือมันเป็น pattern เดียวกันหมดเลยอะกล่องสุ่ม4กล่องเท่าที่เปิดมาก็คือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก1อันแล้วก็ขนมโกโก้ครันช์ซึ่งขนมมันซ้ำกันเยอะมากคือนี่เป็นคนไม่ติดนะถ้าได้ขนมชอบกินเพราะว่าบางทีแล้วก็แจกคนดูมั่งอะไรมั่งแต่มันเปิดมัน4กล่องมันซ้ำกันทุกกล่องอะมันก็เกินไป น้องสาวนี่ไงเนี่ยแต่ก็ถ้ามองว่าถ้าเราเป็นคนที่ซื้อกล่องสุ่มแบบซื้อแค่กล่องเดียวมันก็ว้าวเพราะเราซื้อกล่องเดียวแต่เรา ก็สารแน่ที่จะซื้อมาแบบเยอะก็เลยได้ซ้ำหมดเลยนะคะรู้สึกเดจาวูปะรู้สึกเหมือนตอนที่เปิดกล่องสุ่มของกินพิมรี่พายครั้งแรกปะที่ได้มา5กล่องแล้วเหมือนกันหมดเลยอะ
อันนี้ก็ซ้ำนะ อันนี้ก็ซ้ำ
ซ้ำแล้ว
อันนี้ก็ซ้ำ
ซ้ำอีก
โดเรมอนซ้ำ
ซ้ำเพราะ
อันนี้ซ้ำจำได้
เบาหวานขึ้นแล้ว
อ๋อ อ๋อ เออ เออ
อ่ะ ต่อ โดโซ อุ้ย เมื่อกี้ได้เนสกาแฟ อันนี้ได้มอคโคนาทีโอเอ็กซ์เพรสโซเหมือนแบบจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก มีเครื่องดื่มอันนึง แล้วก็มีปิโป้ แล้วก็คอนเฟกแล้วก็พวกขนมพวกแครกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แบบเดิมๆหมดเลยเธอ
หมดเลย <gasps> ตอนนี้เศร้าแล้วนะมาดูกันว่ากล่องสุดท้ายจะเป็นยังไง กล่องที่5นะคะกล่องสุดท้ายกล่องสุ่มนารา คุ้มไม่คุ้มเอาจริงๆตรงๆไม่อวย <gasps> อุ้ย สกอต <laughs> ได้เซตของขวัญจากสกอตวีต้าอะไรสกอตเพียวรี่ feel เหมือนซื้อของฝากญาติผู้ใหญ่อ่ะ
สวัสดีปีใหม่เหรอ
หวัดดีปีใหม่หวัดดีปีใหม่ญาติผู้ใหญ่เฮ้ยอะอย่างน้อยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเวอร์แต่ว่ามันต่างออกไปแค่ต่างออกไปมันก็ดีใจอะคือความสุขของฉันมันเกิดง่ายมากแค่ของในกล่องต่างออกไปดิฉันก็ happy แล้วคิดดูดิ อ๋อมันมีทั้งพรุนทั้งเบอร์รี่ค่ะอันนี้จะเป็นพรุน plus วิตามินต่างๆอันนี้เป็นเบอร์รี่10 อย่างอ่ะเดี๋ยวลองกินหน่อยดีกว่าก็ตั้งใจว่ากล่องสุ่มนี้มันน่าจะมีขนมเยอะก็เลยเตรียมท้องมาเต็มที่เลยค่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ มีเนื้อแบบผลไม้ด้วยต่อมาไหนดู เดิมๆอ่ะ เดิมๆอ่ะเธอ ธรรมดามาก เดิมๆฉันได้คุกกี้ใบเตยคุกกี้มะพร้าวอะไรโคตรเยอะเลยเนี่ย ทุเรียนโลโคตรเยอะเลยแบบเดิมๆอุ้ย อ๋อ เตารีดอ่ะกล่องนี้ก็รู้สึกว่าเยอะกว่าคนอื่นตรงที่มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กแล้วก็ได้สกอตมาด้วย <laughs> ก็ดีกินเพลินๆนอกนั้นก็เหมือนเดิม ปีโป้ นี่นะคะก็เป็นกล่องสุ่มทั้งหมด10 กล่องกล่องสุ่มนารา เอาล่ะทุกคนกล่องสุ่มนารากล่องละ500ไอตาซื้อมา10 กล่องไอตารู้สึกว่ามันมีข้อเสียคือของมันซ้ำกันเกินไปแต่ว่าถ้ามองว่าถ้าแบบเราเป็นลูกค้าเราไม่ได้จะมาซื้อทีละ10 กล่องถูกไหมเราก็จะไม่เจอความซ้ำขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อ1กล่องมาอาจจะมีแบบขนมชิ้นนี้ได้มา2ห่อได้มา3ห่ออะไรประมาณนี้แหละแต่ก็อร่อยดีนะแต่ก็พวกกล่องสุ่มอ่ะเขาไม่ได้มาบังคับเราซื้อเงินอยู่กับเราเราไปจ่ายเองคาดหวังมากไม่ได้แต่ถ้ารวมๆดูแล้วอ่ะมูลค่ามันก็น่าจะพอๆกับราคาที่ไอตาจ่ายไปแต่แค่ว่ามันมีความซ้ำมากไปหน่อยเดี๋ยวไอตาก็จะแจกจ่ายขนมให้เพื่อนให้อะไรไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้แจกทั้งคนที่ดูใน YouTube คนที่ดูใน Facebook ด้วยติดตามกติกาในคอมเมนต์ละกันเดี๋ยวจะให้แอดมินคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ไว้นะคะแล้วทุกคนคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มให้ทุกคนช่วยกันสรุปคอมเมนต์มาเลยจ้ะก่อนไปกดถูกใจคลิปนี้นะคะกด subscribe กันกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะวันหน้าอยากจะให้มาเปิดกล่องสุ่มอะไรกันอีกบอกได้เลยจ้ะชอบมากกล่องสุ่มอะไรใดๆบิวตี้ของกินของใช้ชอบมากตอนนี้ฉันไปละต้องไปนั่งคิดว่าจะทำยังไงกับขนมพวกนี้อันไหนจะกินเองคือบางทีมันเก็บไว้ห่อสองห่อมันก็เยอะแล้วอะแบ่งคนอื่นไม่เดี๋ยวแบ่งแจกใส่กล่องเอามา คุ้มไหมเนี่ยน้องสาวแรงมากนะจุดๆเลย แกงหม้อใหญ่เลยเทโพแบ่งกันชิม
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.